สวัสดีครับ สวัสดีแฟนทางช่อง Guแชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับ มาแล้วครับวันนี้มีคลิปต้องบอกว่านักชกขวัญใจของแฟนมวยเลยนะครับ นั่นก็คือทางด้านวันฉลองสจโต้งปราจีนนะครับ หรือว่าวันฉลอง พี เคแสนชัยมวยไทยยิมวันฉลองศิษย์ซ้อน้องนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็เขาต้องบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสเจอนะครับวันฉลองหรือว่านาหลองพี่หลองนี่แหละนะครับ มีโอกาสเจอกันแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกันนะครับถึงอนาคตของทางด้านวันฉลองว่าอ่ะอนาคตวางแผนว่าจะชกอีกเมื่อไหร่อะไรยังไง หรือว่ารวมไปถึง สาเหตุที่เขาเดินทางมาที่เวทีมวยช่อง 7 สีเนี่ยมาเพื่ออะไรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยใครเป็นแฟนใครเป็นแฟนของท่านวันฉลองเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับฝากไปด้วยนะครับ กดช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง Guแชมป์ไม่ใช่บ๊วยด้วยนะครับอ่ะไปชมคลิปวันฉลองกันครับ สวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ไม่เจอนานมากเลย
ครับผมก็ไม่ได้มาช่องเจ็ดนี่นานแล้วครับไม่ได้ชกนานด้วยครับ
นานแล้วนะครับ เออหลายคนคิดถึงเต้ยแน่นอน
ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างตั้งแต่ชกไฟล่าสุด
ที่ช่องเจ็ด น่าจะแพ้ซื่อสัตย์
ช่องเจ็ดนี่คือแพ้ซื่อสัตย์
ครับน่าจะ
แต่
น่าจะสามปีสี่สองสามปีได้นะมั้งแพ้ซื่อ
สองสามปีได้
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดชกล่าสุดของเต้ยก็คือที่ทอ
กับฝรั่งครับ
กับฝรั่งนะ
ครับผม
นะครับ แล้วเป็นไงหลังจากชกไฟนั้นเราเราประเมินร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ ยังไหวอยู่ยังยังอยากอยากชกอยู่ครับผมแต่
เออ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเต้ย
ตอนนี้สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับแต่
ไหวนะ
ก็ไหวอยู่ครับแต่ก็ทำร่างกายไปเรื่อยๆก่อนครับยังอยากอยู่กับวงการมวยแต่ถ้ามันถึงจุดอิ่มตัว
อ่า อืม อืม
ก็จะมาขอป๋าหรือว่าบอก แฟนคลับหลายๆคนครับอาจจะไม่ไหวอาจจะเป็นต้นปีหรือว่าอาจจะเป็น
ครับ
ปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้ครับผมอาจจะมีล่ำลาถ้าถ้าล่ำลาก็อยากล่ำลาที่ช่องเจ็ดนี่แหละครับ
อืม อ่า
เพราะว่าผมเกิดจากช่อง 7 สีคนรู้จักผมวันฉลอง
ครับ มาชกตอนนี้ชกมวยมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับเต้ย
ผมเริ่มชกตั้งแต่หกปีเจ็ดปีครับตอนนี้ก็
อ่า สามสิบห้า
สามสิบห้าแล้วเกือบ
ก็ สามสิบเกือบเกือบสามสิบปีแล้ว
เกือบสามสิบปี ครับ
เออแต่ก็ยังไม่อิ่มตัวนะเอาง่ายๆ
ก็ก็ อาจจะอาจจะรู้สึกบ้างอยู่ครับผมเรื่องอิ่มตัวไม่อิ่มตัวแต่ก็รู้สึกบ้างอยู่
อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรากลับไปทำร่างกายอยากจะชกในเวทพิกัดสักเท่าไหร่ดีครับ
ครับผม ก็ถ้ายี่ห้ายี่หกนะครับกำลังดีครับร้อยยี่ห้าร้อยยี่หก
อ่ายี่ห้ายี่หกก็ต้องหา
ตอนนี้กำลัง กำลังทำร่างกายอยู่ครับ
น้องๆที่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เพราะว่าร่างร่างกายเราก็ส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม สงสงสารน้าหลองครับผม
<laughs> สงสารน้าหลองครับตอนนี้ไม่ได้ชกมวยน้าหลองทำอะไรอยู่ครับ
ก็ขายปลาร้าพวกอะไรล่ะครับผมขายทางออนไลน์ครับผม
อืม
ก็ช่วยน้องๆบางทีก็มาทำร่างกายบางทีเห็นฝรั่งเยอะ
อืม
หรือว่าน้องๆทวนเชิงเราก็มาช่วยมาอะไรก็อย่างวันนี้พลอยพันล้านมาชกก็มาให้กำลังใจน้อง
อืม อืม ครับก็คือ
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ใหญ่ในค่ายแล้ว
ครับ ครับ
ให้ประสบการณ์น้องๆสอนน้องๆในค่ายกระซิบนิดนึงมีใครที่ดูแล้วน่าจะเป็น
ครับผม ครับ
คนที่น่าจับตามองคนต่อๆไปบ้าง
คนต่อๆไปสำหรับ
ของ พีเค
พี เค ไหมครับ
อ่า
ก็ รุ่นน้องๆเราก็กาลิมครับผม
อ่า
กับแฝดแฝดครับผมแฝดไอ้พันโทพันเอก
อนุมันเอก
ครับผม
อืม
ครับ
นะครับ
ไม่รู้ว่าโตมาพ่อเขาจะไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า หยอกครับก็อยู่พีเคนี่แหละ
ครับผม
ครับ
นะครับ
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเกิดใครคิดถึงน้าหลองติดตามช่องทางไหนได้มั่งครับ
ครับ ก็ทาง YouTube ครับผม ตอนนี้ก็จะจะแสน sub แล้วครับผม YouTube วันฉลองก็วันฉลองแซฟเวอร์
อืม
Facebook ก็วันฉลอง แล้วก็แฟนเพจกระชิดร้องก็หลายช่องอยู่ครับ
ครับผม
สามารถอุดหนุนปลาร้าได้นะครับห้าสิบบาทแปดสิบบาทไม่แพงครับผม
อ่า ไม่แพงนะ
กินแล้วแซ่บเวอร์ครับ
นะฮะไอ้ที่น้าหลองหายไปเนี่ยที่เขาปาปลาร้าหน้าช่องเจ็ดไม่ใช่ของน้าหลองใช่ไหม
ไม่ใช่ของผมแน่นอนครับผม
ไม่ใช่ของผมแน่นอนเอาครับฝากอะไรถึงแฟนคลับที่คิดถึงเราหน่อยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ บางคนก็อยากให้ผมอยู่ในวงการมวยให้นานที่สุดครับ แล้วก็บางคนคอมเมนต์ผมไม่ดีผมก็ไม่ว่านะครับผม
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมต่อยมวยแต่ละครั้งนี่ผมก็พอได้อยู่ครับผมจากแฟนคลับจากคนที่รักวันฉลอง
อืม
ก็ให้ผมเยอะอยู่นะครับ
อืม
ก็ขอบคุณอีกคนนึงครับผมเสียหนึ่งนี่ครับผม
ครับ
เอ่อถ้าถ้าถ้าไม่มีถ้าพร้อมวันไหนบอกนะ ผมพร้อมจัดวันฉลองนี่เสียหนึ่งสุดยอดเลยครับ ครับผมเสียหนึ่งสิงห์มาวินนี่สุดยอดครับ
เออ อย่าเพิ่งไล่ผมเลิกเพราะว่าคนจะจัดผมก็ยังมีอยู่
ครับ มีมีมีเสียหนึ่งบอกว่าถ้าไม่มีถ้าพร้อมวันไหนบอกนะ
เออ
พร้อมจัดวันฉลองเสมอนี่เจอเสียหนึ่งก็สุดยอดมากครับเสียหนึ่ง
อืม แต่คือเราเองก็จะประเมินร่างกายตัวเองด้วย
ประเมินร่างกายว่าไหวไหมว่ามัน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 อิ่มตัวแล้วยังมันโน่นมันนี่ยังครับ
อืม
ผมก็อาจจะเป็นแผนปลายปีหน้าหรือต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมนะครับ
หรืออาจจะอยู่กับวงการมวยชกปีปีละครั้งเนี่ยครับผมอย่าเพิ่งไล่ผมเลิกเลย
เออเออนะครับ
ครับปีหนึ่งต่อยครั้งเดียวเองครับผม
อีกทีนึงไหนๆพูดถึงเรื่องของคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีครับคือเรามันบั่นบั่นทอนการกันอันนี้เราไหมหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
ครับ ครับ มันทอนหรือเปล่าเลยสำหรับพวกนี้ บางทีผมก็เข้าไปด่าครับ พอด่าปุ๊บก็โดนสแปมเฟซผมก็โดนบล็อกเลยครับผม
อืม <laughs>
<laughs> กับพวกนี้ก็ปล่อยเถอะครับครับแต่พวกนี้ก็ไม่รู้มันมันอะไรนักหนาก็ไม่รู้ครับสำหรับพวกนักเลงคีย์บอร์ดครับ
อ่า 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 ยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนนักมวยก็ต้องปรับตัวด้วยนะ
ครับผม ครับ แต่ถ้ามันมันหมั่นไส้ผมมากไอ้พวกที่นักเลงพวกอะไรนี่เจอผมได้นะ
เออ
ไอด้าครับผม อาบอบนวดไปเลย
ครับผม
ครับผม
เจอแน่นอน
ครับ
ขอบคุณครับวันฉลองครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ